ไม่ทราบว่าคุณจะเอาได้เลยครับ เอาหมูจับด้วยไหมครับ ตบตายโอ่งเปล่าๆนะ มันตั้มจนได้เตี้ยง่าย ตั้มใจไอ้ไร เบลอเป็น บาทุนมาตึงในกรุงเทพไปยืนจัดโรบุญนายกแต่น้อยแต่ก็ปันไว้จะจ่าเจ้ย จัดซอยแล้วปันทำไรไอ้เตี้ยของประมาณเคยมันตีกล้าจะยืนเหมือนพี่อยู่ เสียเบี้ยเปล่าๆนี่โบนี่แต่ทำเรื่อๆเพ่ ของเบี้ยมาช่วยชาวบ้านไม่ดีว่า ป้าจ่าเจ้ยอันมายืนเบลออยู่ มัดก้อยเลยก็ไม่แลกเลย จัดจ้าเบลอแบบ นุกแล้วรัฐบาลนี่กูเลยรถรุ่นได้แล้วใช่หลังจะพูดแบบนั้นนะ แลกให้ดีเดี๋ยวเพียกไม่หน่วย มึงแลย่างโลตาได้แล้ววันเรา จ้ามาเลย เจ้าได้ก็จ้ามา ย่างเฮ้ เพื่อใบแล้ว ถ่ายองค์เจ้าอยู่เตะ เจอปองแป้นหนึ่งกูย่างโลน โลจ้ามาเออ วันก่อนขึ้นนกสิว่าจริงแล้วมึงได้ใกล้มาใกล้ไรอย่าขึ้นร่องเจียวมง ถ้าเป็นคนกับกูเบลองมาโซ่ไม่ทันแรงแล้ว ก็ขึ้นนายปุ่นแก้วรัฐบาลขึ้นนกทิพจ้องแล้วขึ้นเลยมาขึ้นเช้าแกกูยุดพอดีเลยคลองนะ กูนอนแล้วเมียว่านอนนะพี่ โลจ้ามาอย่าตัดเลยวะพอโยโย่ตัวตัดว่าตอนนี้ขึ้นนอกทิพจ้องกูอยากขึ้นละมีด ละมีดเจ็ดตัวตัดว่าขาดเคลื่อนนิดหน่อยลงห้าสิบแปดกว่าเออแค่น ไปตึงจวนตั้งมีดได้นะเด็กตัวตัดว่าตอนนี้เจ๊ที่แปดนอนกู นอนเลยนอนเลย ไม่ไหวเลย ย่างป่ารากันเดี๋ยวมึงจำเปลือกขอนหมดแล้ว ขอนแล้วเออ คนตายเราอย่าขอนไปน้องเอิดไม่ได้ ย่างป่าราคือว่าใจคนตายพระยารัชดาแกจะหน่อยใจ พระยารัชดาเป็นผู้นำย่างป่าราต้นแรกมาจู้ปากตายได้ปลูกกัน ปลูกกันเต็มเม็ดที่นี้ไม่ติใกล้ก้อย ตึงที่นี้เดือดร้อนแต่กูกูปลูกยางเพอกูไม่ก่อนของมึงเออ ไม่ตัดยางอีกทำไมไรเราคนตายอ่ะปลูกปาล์มปาล์มกับปลูกไอ้โลตรองบาทเลือปุ๋ยชอบเต่าด้อย ไม่ใช่ปุ๋ยไอ้ปันนั้นไม่จำแต่งไล่ไปยืนเดาโคนไม่จะมันออกโลกัน ยางจึงปั่นปลือมาไม่ปุ๋ยก็แกนตัดได้ ออกนิดออกหน่อยก็ไม่ว่าปลูกยางดีว่าปาล์มดีว่านี่ว่ายางดีว่า ว่าปลูกปาล์มดีว่า ว่ายางดีว่าคือกัน มึงว่ายางดีว่าเวลาปัดหมูคอยปัดกับขี้ยางนะ อียาไรนะมันปาล์มพืชแหละ กูว่าปาล์มดีว่าหากันมึงว่าปาล์มดีว่าเวลาไปตีหม้อตีน้ำล่วงอย่าใส่นะตุ้งยางนะ ก็เอาใบปาล์มออกก็นะเออ ไม่ได้นายพูนแก้วมันอันตรายเพราะมันเป็นน้ำ อ่าเปลือต้นไก่เล็กตึงน้ำกันนี่ นุกแล้วทีนี้ ไก่เล็กจริงเงินก้องแกใจบายอ ร้อยยืนมาม้วนตาเทียบรั่วแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ก็ พระบรมเดชานุญาต ตองพระองค์กาชาติ ก้องพระองค์เพื่อเป็นควันมือสักที รอซึกไรมั้งไหม มาไม่ ผมตายซะ ในลองขอแลดังไหม โอ้ดังดี โอ้ นี่ตาใจดนตรีก็ต้องเอาไก่เติ้นกันเวลารำวงแล้วนุก จริงปอกกลองขึ้นแต่ไม่ไก่เติ้นไม่ร้อย มันจืดเลย พอใจไก่เติ้นหน้ารำทันทีลองแล้ว หนึ่งสองสาม พอแล้วกูแค้น บ้าจะนี่ แหมไล่เหลืองเกิน ตึงตอนนี้ยางเงินมึงก่อนหมดแล้วก่อนหมดแล้วไม่ไหวแล้วกูเคยปลวกก็ปลวก กูตามแล่ที่รัฐบาลบอกว่ายางมันหล่นประเทศ เนี่ยมันหล่นจริง หล่นมาแต่น้อย มันหล่นปลื้อตีกูตามแล่ที่ราคายางบ้านเราโตกเตนรอรถยนต์ปลื้อไม่ลดราคา ไม่เคยลดเลยตุ้งยางอย่างจำน้อยอาชีพอยู่แบบนั้นแหละ ตุ้งยางเลยตุ้งยางหน้าม้อยยันไง มึงเล่เจอยางกี่ยางเราไปลงสามห้าบาทเฮโลยี่สิบบาทกี่ยางพาไปทำได้ไล่ก็ยังแหละ เดือดร้อนเนอะข้าวเจ้าหน้าเจอไปเกวียนนกพัน เวลาใกล้เราโลเต้เรือ แต่ก้องปากเนื้อราคาไม่เคยลงเลยไอ้ร้อยเจ้าตัวบดี มึงเคยเห็นตำจากสามร้อยไหมต่อหนึ่งกิโล